เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย จัดงานเชิดชูเกียรติคนดีศรีสยามรางวัลญาณสังวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชันนะคะ ยกย่องส่งเสริมบุคคลต้นแบบคนดีของแผ่นดิน ตามรอยพยุคลบาท ณ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดยมีนายอำพลเสนาณรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า ให้เกียรติเป็นประธานมอบรางวัลดังกล่าวและหนึ่งในบุคคลองค์กรนักบริหารนะคะที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลคนดีศรีสยามรางวัลญาณสังวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือคุณครูพงศกรอนุพันธ์นั่นเองค่ะ
ครับ อ่า คุณครูเป๊กนะครับ พงศกร อนุพันธ์ครับ แล้วก็พระอาจารย์นะครับ ที่มาจากจังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวให้ท่านแนะนำครับ
ครับอาตมาภาพก็พระมหาวิทยาวิชากโรมาจากวัดบ้านแค่วนาราม ตำบลผักปังอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับมารับรางวัลสมเด็จพระญาณสังวรครับ ก็วันนี้ก็มีความปลาบปลื้มยินดีที่ได้รับคัดเลือกพิจารณาได้มารับรางวัลญาณสังวรก็ถือว่า เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเพราะว่าได้ทุ่มเททำงานเพื่อพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่และเต็มกำลังนะครับแล้วก็ได้ส่งเสริม เยาวชนให้มีคุณธรรมจริยธรรมครับ
ครับ และโดยส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็อยู่สายงานการสอนนะครับ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆให้กับเด็กๆนะครับ ซึ่งโดยภูมิลำเนาตัวของคุณครูเองนะครับ อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ แล้วก็คุณแม่เป็นคนจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งในจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็จะมี เอ่อ แมลงทับนะครับ ซึ่งเป็นของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ ที่ท่านได้ดำริไว้ แล้วเราก็เดินตามงานสายการสอนตรงนี้นะครับ แล้วก็นำสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับ รวมถึงวันนี้ก็ได้นำเรื่องของเรื่องราวของการแกะสลักนะครับ นำสิ่งที่ สมมุติว่าแตงโมเนี่ย ยี่สิบห้า บาท เราจะทำยังไงให้แตงโมมีมูลค่า สองพันห้าร้อย บาท เหมือนกับการทำความดีของเด็กๆนะครับ นำสิ่งที่จากศาสนานะครับ เหมือนที่พระอาจารย์ได้เล่าไปเมื่อสักครู่ แล้วก็นำมาสอนเด็กว่าเราจะทำตัวยังไงให้เรามีมูลค่า เราจะทำตัวยังไงให้เราเป็นคนดี แล้วก็เป็นผู้ที่นำอนาคตชาติของเราครับ นี่คือนอกจากการเป็นครูที่สอนแล้วเรายังปลูกจิตสำนึกของเด็กให้อยู่ในหัวใจของเขาด้วยครับ
ก็ สำหรับอาตมาภาพเองนะครับก็ ขอฝากกับผู้ชมทางบ้านนะครับก็ สถานการณ์ตอนนี้ก็ ยังไม่ วุ่นวายอยู่เนาะยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนนั้นทำความดี มีศีลธรรมประจำใจแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนาของเราให้มั่นคงสืบต่อไป
ก็อยากจะฝากน้องๆเยาวชนนะครับ แล้วก็รวมถึงลูกๆ ลูกศิษย์ทุกคนนะครับ ที่เคยสอนสั่งมาให้หนูๆนะครับ เป็นคนดีแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ เราจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่รักอันดีกันอย่างนี้ตลอดไปทุกลูกศิษย์ทุกรุ่นนะครับ ทุกๆครอบครัวครับ รักลูกศิษย์ทุกคนครับ